สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดผักกันจองแคบหมูกรอบค่ะอร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะเครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็กระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะคุณฤทธิ์ค่ะผงชูรสครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะมีพริกสดหั่นแฉลบ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะอร่อยอร่อยค่ะแคบหมูกรอบนะคะแคบหมูนี่ยังกรอบอร่อย กรอบอร่อยมากเลยค่ะ เล็ดครูฤทธิ์ค่ะขอช้อนคันหนึ่งค่ะ ฟังเสียงนะคะ เอฟ ซี ค่ะฟังเสียงฟังเสียงแคบหมูค่ะ ยังกรอบอร่อยอยู่เลยค่ะ อืม นี่ค่ะ แคบหมู กรอบมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ